แก้ผ้า ไม่มีผ้าที่สลับสับเปลี่ยน จึงพระองค์นางก็ขอพร พระพุทธเจ้า ซึ่งพรทั้งหมดแปดข้อ แต่ตรงนี้ไม่สามารถที่จะ เอามาบอกมาสาธยายให้โยมทั้งหลายได้ฟังได้ เพราะเวลามันจำกัด ส่วนพรที่บอกว่าข้อที่ ต้องการถวายผ้าอาบน้ำฝน แด่พระ ภิกษุ ตลอดชีวิต พระองค์ก็ ถามว่า ทำไมมีความต้องการอย่างนี้ นางก็ตอบไป พระพุทธเจ้าท่านก็อนุญาต ให้มีการถวายผ้าอาบน้ำฝน นางก็บอกว่าจะถวายตลอดชีวิต ตั้งแต่นั้นมาพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาต ให้พระภิกษุนี้แสวงหาผ้าอาบน้ำฝน เป็นเวลาหนึ่งเดือน คือมาครบ ในวันนี้ เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย ในคืนนี้โยมอยู่ที่ไหนโยมอยู่ใกล้วัดไหน โยมก็ไปถวายผ้าอาบน้ำฝนพระ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระสังฆราชจนพระสามเณรตัวน้อยๆนี่ อธิษฐานใช้ได้ผืนเดียว ถ้าได้มากกว่านั้นนี่เป็นอาบัติ คือเป็นเจ้าของได้แค่ผืนเดียว เพราะฉะนั้นทุกวัด พระภิกษุสามเณรนี่ไม่มีสิทธิ์เลือก โยมแม้แต่ว่ามีลูกบวช หลานบวชโยมไปถวายเจาะจงไม่ได้ พระท่านจะ จับฉลากหรือไปถวายอุปไรูปหนึ่ง ไม่มีการที่จะ บอกว่านี่โยมของผมมาถวายผมต้องเอาชุดนี้ผืนนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแต่ว่า ที่อาจจะเอาผูกคอตายบ้างไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ผูก ก็คือเช็ดตัวด้วย เช็ดตัวก็คือเป็นผ้าที่ เก็บน้ำได้ไม่ใช่เป็นผ้าธุลี ก็คือเป็นผ้าบ้านเราก็คือเป็นผ้าด้ายดิบ ผ้าด้ายดิบ คือสามารถที่จะเช็ดตัวได้ แต่การที่โยมจะซื้อนั้นเนี่ย โยมอย่าไปตามใจเจ้าของร้าน โทษโยมบางคนซื้อมาซื้อมาพื้นเล็กนิดเดียว ปิดข้างหลังก็โผล่ข้างหน้า อย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นต้องซื้อให้ถูกต้อง ตามพระบรมพุทธานุญาต แล้วทุกปี โยมต้องจำไว้ด้วยในอตรงนั้นก็มีทั้งผ้ามีทั้งยา มีทั้งน้ำมันมวยด้วย แล้วก็มียาธาตุด้วย โยมนึกว่าพระกินจุกกินจิกเหมือนโยม มีน้ำมันมองด้วยอะไรด้วย นึกว่าพระจะเล่นซ้อมมวยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องเลือก สิ่งที่มีความจำเป็น ยาธาตุในเต็มวัด พระก็ไม่รู้ว่าไปไหน อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นต้องทำบุญแล้วนี่ ต้องให้เกิดประโยชน์ การมีมีศรัทธาต้องคู่ไปด้วยปัญญา ว่าสิ่งนี้มีความจำเป็นไหม ต้องไปถามท่านดูเหมือนกับว่าเราไปซื้อเทียนพรรษาอย่างเนี้ย ตอนนี้นี่ไม่ต้องหรอกโยมไม่ต้องซื้อมากวัดหนึ่งก็ใช้แค่เล่มเดียว ตลอดพรรษา แล้วก็โยม ฉลาดพัฒนาขึ้นตามยุคตามสมัยก็ซื้อมาเพิ่มซื้อมาเป็นหลอดไฟบ้างก็บอกว่าหลอดตะเกียบทูบโยมก็ซื้อหลอดบางทีอาจจะเอาผูกคอตายบ้างไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ผูก ก็คือเช็ดตัวด้วย เช็ดตัวก็คือเป็นผ้าที่ เก็บน้ำได้ไม่ใช่เป็นผ้าตุลี ก็คือเป็นผ้าบ้านเราก็คือเป็นผ้าได้ดิบ ผ้าได้ดิบ คือสามารถที่จะเช็ดตัวได้ แต่การที่โยมจะซื้อนั้นเนี่ย โยมอย่าไปตามใจเจ้าของร้าน โทษโยมบางคนซื้อมาซื้อมาพื้นเล็กนิดเดียว ปิดข้างหลังก็โผล่ข้างหน้า อย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นต้องซื้อให้ถูกต้อง ตามพระบรมพุทธานุญาต แล้วทุกปี โยมต้องจำไว้ด้วยในหอตรงนั้นก็มีทั้งผ้ามีทั้งยา มีทั้งน้ำมันมวยด้วย แล้วก็มียาธาตุด้วย โยมนึกว่าพระกินจุกกินจิกเหมือนโยม มีน้ำมันมองด้วยอะไรด้วย นึกว่าพระจะเล่นซ้อมมวยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องเลือก สิ่งที่มีความจำเป็น ยาธาตุในเต็มวัด พระก็ไม่รู้ว่าไปไหน อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นต้องทำบุญแล้วนี่ ต้องให้เกิดประโยชน์ การมีมีศรัทธาต้องคู่ไปด้วยปัญญา ว่าสิ่งนี้มีความจำเป็นไหม ต้องไปถามท่านดูเหมือนกับว่าเราไปซื้อเทียนพรรษาอย่างเนี้ย ตอนนี้นี่ไม่ต้องหรอกโยมไม่ต้องซื้อมากวัดหนึ่งก็ใช้แค่เล่มเดียว ตลอดพรรษา แล้วก็โยม ฉลาดพัฒนาขึ้นตามยุคตามสมัยก็ซื้อมาเพิ่มซื้อมาเป็นหลอดไฟบ้างก็บอกว่าหลอดตะเกียบทูบโยมก็ซื้อหลอด หล่อเทียน โยมก็ไปร่วม ไปทำบุญแล้วก็ตักหล่อเทียนเทียนเล่มนั้นนี่จะใช้ไปตลอดทั้งพรรษา ปีวัดเหลมสายนี่รอมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้ว เล่มเดียวสามพรรษาพอไปสามเดือนจบ เพราะนั้นเนี่ยยุคปัจจุบันนี่ถ้าเราไปจุดเทียนทั้ง เยอะแยะไปหมดนี่ศาลาที่โยมสร้างถวายมันก็ดำ มันก็ไปถูกเขม่าควันบ้าอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเพราะนั้นถ้าใช้เล่มเดียวนี่ มันจะเป็นประโยชน์แล้วก็ไม่จะทำลาย มลภาวะที่อยู่ในบริเวณตรงนั้นบางทีโยมไปนั่งก็อาจจะกลิ่นธูปกลิ่นเทียนอะไรเนี่ยนั่งก็ร้อง ไม่ดีเพราะฉะนั้นวันอาสาฬหบูชานั้นเนี่ย นอกจากช่วงท้ายมาการถวายพระอาบน้ำฝนแล้วปรากฏการณ์สำคัญสิ่งแรกก็คือเกิดเกิดขึ้น ในวันนี้หนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นสิ่งแรก ที่เกิดขึ้นในวันอาสาฬหบูชามีสี่ประการ ประการที่หนึ่งเป็นวันแรกที่พระพุทธองค์เนี่ย ทรงแสดงธรรม ปฐมเทศนา หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนี่หลังสองเดือน พระองค์ก็มองว่า ใครที่อยู่ในข่าย ที่จะไปแสดงธรรม ก็นึกถึง อาจารย์สองท่านในขณะที่ท่านเป็น พระ ประการที่สองก็เป็นวันแรกที่พระพุทธองค์ทรงได้ปฐมสาวก เมื่อแสดงธรรม ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และอริยสัจสี่ ก็มีผู้สำเร็จเป็น พระอรหันต์นี่ ฤาษีหนึ่งท่านก็คือโกณฑัญญะ อัศจรรย์ประการที่สามก็คือเป็นวันแรกที่พระองค์ พระสงฆ์เกิดขึ้นในโลก เมื่อ อัญญาโกณฑัญญะฤาษีมีความศรัทธา พระธรรม และพระสงฆ์เกิดขึ้น การแสดงธรรมแต่ละครั้งนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านจะดู ใช้ข่ายพยานว่า ไม่ได้แสดงโดยทั่วไป จะมองว่า คนเรานี่มีอยู่สี่ระดับโยมจำได้ว่า เปรียบเสมือนพระพุทธเจ้านี่เปรียบเสมือนดอกบัว อาตมาก็ไปสอนเด็กนักเรียนว่า ลูกฟังไว้เถอะว่าลูกนี่อยู่ ดอกบัวระดับไหน พออาตมาอธิบายเสร็จ เด็กย้อนถามพระอาจารย์อยู่ระดับไหน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นการ แยกลำดับว่า หนึ่งดอกบัวที่ อยู่พ้นน้ำ ก็คือฉลาดอัจฉริยะ ดอกบัวประเภทที่สองก็คือดอกบัวปริ่มน้ำ ไม่วันใดวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็ บานแล้ว สามก็คือดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำ สองสามวันก็โผล่ แล้วประเภทที่สี่คือดอกเปรียบเสมือนบทว่าดอกบัว ที่จมอยู่ กับโคลนตม อยู่ที่โคลนตมไม่พอแล้วยังมีสิ่งอื่นทับถมอยู่มาอีก โอกาสที่จะโผล่ขึ้นเป็นดอกบัวนั้น ยากอาจจะเป็นอาหารของปลาของเต่าเนี่ย นี่คือ ผลปรากฏว่านั่นคือ เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด จึงพระองค์บอกว่าให้ให้ใช้เนี่ยทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปและพอดี ถ้าตึงเกินไปนี่เสียเพื่อน ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยถ้าตึงเกินไปนี่เสียเพื่อน ถ้าหย่อนลูกเกินไปลูกน้อง ตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะนี่จะกลายเป็นเสียงานเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้พอดีพอดีนี่คือพระพุทธองค์ ท่านบอก แล้วก็ในเรื่องของต่อมาก็คือ ที่อาตมาได้ยกสุภาษิตเบื้องต้นว่าตัตตาภิกขเวสัมมาทิฏฐิปุปปังกมาโหติ โหตินะ